เปิดกรุสมบัติป้าแต๋น บอกเลยคำเดียวไม่ธรรมดาจริงๆ ป้าแต๋นไม่หยุด ล่าสุดเอาสมบัติออกมาโชว์ โซเชียลคอมเมนต์ถล่มหนัก นับว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างสนใจเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ช่วงนี้ขอบอกเลยว่า ขยันอวดความปัง ความเฮงมาก ซื้อทองมาเพิ่มอีกแล้ว หลังก่อนหน้าอวดสีเส้น มูลค่าเท่าไหร่ คิดกันเอาเองจ้า ช่วงขาขึ้นนั้น ลุงพลป้าแต๋นมีสมบัติมากมาย ทำให้ชาวโซเชียลไม่พอใจ ยังไม่สำนึก ยังเอาทองมาอวดกันอีก มีโพสต์จากเพจดัง ตอนไม่มีจะยัดหารับประทาน ก็ได้เงินจากอีนุชจ่ายค่าน้ำค่าไฟ คิดว่าอีนุชจะได้จากอีตัวเมียมากแค่ไหนอ่ะ ขนาดคนที่ไม่ได้ให้กินให้ใช้ มันยังเปขนาดนี้ ทุกวันนี้ติงกะลาเหล็ก แดกข้าวกับอะไรกันเอ่ย ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ติดตามกันต่อไปค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ